เก่ากะละฮะ่าโอเค <c oughs> อเพลงแฟคแฟนอ่ะอแฟนก็เพลงใครจะเป็นนเริ่มก่อนใครคนเริ่มก่อนน,นี้อบาทเลยนะเงินส,สดเลยเด้อ คยโอยวี้น่เอาเลยเหรอไม่มีพทวแมต้อง่ต้นสุดแต่อ้ายที่ให้เป็นไปหัวใจออยากให้อามีความสุขเสมอ